เปิดข่าวเด่นเจาะประเด็นดัง
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณเยาวลักษณ์ครับ คุณสุปันครับ
ค่ะ
กับอาจารย์ครับถ้าจะมองถึงท่าทีนะครับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกานะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะแนบแน่นนะครับมีผลประโยชน์นะครับเกื้อหนุนซึ่งกันและกันแต่ว่าพอในช่วงหลังๆนี่รู้สึกว่าจะมีคำถามว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยนะครับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกากับเราเนี่ยจะไปในทิศทางใดจนนะครับมาถึงกรณีนะครับที่นายแนเนียลรัสเซลมาที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็ทำให้ นะครับมีการพูดถึงท่าทีของสหรัฐอเมริกากับไทยในมุมมองของอาจารย์มองเรื่องนี้อย่างไรครับ
ครับจริงๆโดยพื้นฐานนะครับความ
ครับ
ค่ะ
สัมพันธ์ระหว่างประเทศของทั้งสองประเทศก็ยังถือว่า เป็นเรื่องที่ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับ
ครับ
เรามีความสัมพันธ์ที่ดียาวนานมาหนึ่งร้อยแปดสิบสองปีนะครับโดยเฉพาะ
ครับ
ค่ะ
ทางด้านความมั่นคงนะครับโดยเฉพาะทางด้านการค้าขายหรือเศรษฐกิจนะครับ
ครับ
สหรัฐอเมริกาเป็นประเทศใหญ่เพราะฉะนั้นก็เป็นหนึ่งในประเทศที่เรา คบหาสมาคมค้าขายด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็พึ่งพาพึ่งพิงกันในเรื่องอื่นๆนะครับสหรัฐอเมริกามีสถานทูตที่ค่อนข้างจะใหญ่ที่สุดนะครับใน
ค่ะ
ครับ
ใน บ้านเรานะครับแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆอยู่สม่ำเสมอนะครับ
ฮะ ครับ
รวมทั้งอย่างเช่นการที่จะมีการซ้อมรบนะครับโคบโกในเดือนหน้านี้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นโดยโดยพื้นฐานระยะยาวก็เข้าใจว่าปัญหาก็คงจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับแต่ว่าระยะสั้น
อืมค่ะ
การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของไทยเนี่ยทำทำให้ทั้งสองประเทศเนี่ยอาจจะต้องปรับตัวนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ มีความสัมพันธ์ ให้เหมาะสมขึ้นในช่วงเปลี่ยนผ่านแบบนี้นะครับเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเองมี กฎหมายมีข้อห้ามนะครับไม่ให้มีความสัมพันธ์โดยปกติโดยอัตโนมัตินะครับ
ครับ ครับ
กับประเทศที่ไม่ไม่ได้เป็น ประชาธิปไตยอย่างที่สหรัฐอเมริกา วางวาง
วางกรอบไว้
นโยบายไว้ใช่ครับเพราะฉะนั้นระยะสั้นการปรับตัวก็อาจจะขลุกขลักเล็กน้อยนะครับ
ครับ ฮะ
แล้วก็มีความไม่เข้าใจกัน หรือว่าคิดเห็นไม่ตรงกันนะครับ
ครับ
แล้วก็นำมาสู่นะครับอย่างที่เราเห็นการดำเนินการอย่างที่เห็นก็ต้องก็ต้องสื่อสารกันแล้วก็ต้องปรับตัวนะครับ ส่วนที่เราปรับง่ายก็คือว่า เราเองก็ต้องปรับตัวนะครับเพื่อที่จะ
ครับ
ให้สหรัฐอเมริกา มีความเข้าใจมากขึ้นนะครับเรื่องเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่กระทรวงต่างประเทศก็กำลังทำอยู่นะครับแล้วก็
ครับ
จริงๆอาจจะถือโอกาสนี้นะครับปรับ นะครับความสัมพันธ์รองรับนะครับในอนาคตเลยก็ได้นะครับเพราะว่า
ครับ
ประเทศอื่นๆในภูมิภาคก็สำคัญมากขึ้นเรื่อยๆกับเรา
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นจีนแล้วก็ค้าขายขณะนี้ก็มากที่สุดมากกว่าสหรัฐอเมริกาแล้วนะครับ
ครับ ครับ
เราก็จะต้องปรับตัวอาทิตย์หน้านี่ผู้นำคนสำคัญระดับสูงนะครับของจีนนะครับอย่างเช่นรองเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์จีน
ครับ
ค่ะ
ฝ่ายกฎหมายก็จะมานะครับแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็จะมานะ
ฮะ ครับ
ค่ะ
ครับติดติดติดกันวันที่ห้าวันที่หกนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
การปรับตัวกับจีนนะครับแล้วก็
ครับ
การปรับตัวกับอินเดียการปรับตัวกับรัสเซียที่ที่ทำให้มีความสัมพันธ์แนบแน่นขึ้นก็จะต้องทำนะครับแล้วก็จะทำให้การปรับตัวกับสหรัฐอเมริกา
ครับ ฮะ ครับ
ดีหรือว่าสอดคล้องตามไปด้วยนะครับทั้งหมดเหล่านี้ก็ก็อยู่ที่เราซะเยอะครับ
ครับ ครับอาจารย์ครับมีการมองกันว่าแน่นอนล่ะสหรัฐอเมริกาก็มีกฎหมายว่าด้วยเรื่องของความสัมพันธ์กับประเทศนะครับที่เป็นประชาธิปไตยที่มาจากการเลือกตั้งแล้วก็ไม่ให้มีความสัมพันธ์โดยอัตโนมัติแบบที่อาจารย์ว่ากับประเทศที่ไม่ได้มีประชา
อืมค่ะ
ประชาธิปไตยมาจากการเลือกตั้งแต่ว่าการมาของนายแดเนียลรัสเซลเนี่ยนะครับมาครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะมีนัยยะทางการเมืองว่าด้วยความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกาแล้วก็ไทยกับอาเซียนแล้วก็มาก่อนหน้าที่จีนจะมาอินเดียจะมา ตรงนี้มองยังไงฮะอาจารย์ครับ
ครับครับคุณสุปานครับเอ่อ ก็จริงๆนะครับโดยเมื่อกี้เราพูดถึงพื้นฐานนะครับ
ครับ
ค่ะ
ว่าว่าก็เป็นในลักษณะนั้นแต่ว่า ทางด้านการเมืองหรือว่าเฉพาะหน้าเนี่ยนะครับ
ครับ
จริงๆ ผมคิดว่าก็ยังเป็นประเด็นปัญหาอยู่นะครับว่า
ครับ
ค่ะ
สหรัฐอเมริกาต้องการเคลื่อนไหวทางการเมืองต้องการผลักดันประเด็นทางการเมืองนะครับแล้วก็มี
ครับ
เข้าใจว่ามีความเข้าใจคนละแบบกับไทยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือแน่นอนการแข่งขัน นะครับแสวงหาอิทธิพลของสหรัฐอเมริกา
ครับ
กับมหาอำนาจอื่นๆในภูมิภาคนี้นะครับก็ทำให้เราต้องระมัดระวังมากขึ้นอาจจะมีนะครับลักษณะที่ กดดันนะครับ
ครับ
แล้วก็อาจจะมีลักษณะที่ พูดง่ายๆว่าอาจจะ ในบรรยากาศทางการเมืองที่ แบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายนะครับอาจจะมีลักษณะเหมือนทำให้คนเข้าใจว่าสหรัฐอเมริกาเลือกข้างนะครับ
ครับ ครับ
แต่จริงๆแล้วเขาเขาเลือกผลประโยชน์ของเขาเป็นหลักนะครับ
ฮะครับ
แล้วก็เขาก็มองว่าอะไรที่ทำให้ผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ ได้รับการตอบสนองมากที่สุดเขาก็ดำเนินการตามนั้นถ้ามีประเทศใดประเทศหนึ่งในภูมิภาคเขาคิดว่า
ครับ
มีความเอ็นเอียงไปหาประเทศอื่นๆเขาก็พยายามที่จะระมัดระวังและพยายามกลับมาผลักดัน
ครับ ครับ
นะครับให้ประเทศนั้นๆกลับเข้ามาในขณะเดียวกัน
ฮะ
เขาเองก็มีหน้าที่ ที่เขาคิดว่าเขาจะต้องส่งเสริมประชาธิปไตยในรูปแบบตะวันตกนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็คิดว่าถ้าถ้าถ้ากลุ่มไหนมีความคิดเห็นสอดคล้องกับเขา
ถ้า ครับ ฮะ
ผลประโยชน์สอดคล้องกับเขาก็จะมีความใกล้ชิดสนิทสนม ทุกอย่างเหล่านี้มันมีข้อยกเว้นนะครับมันมีกติกาที่
ครับ
ซับซ้อนนะครับคุณสุปานคุณเยาวลักษณ์ครับ
ฮะ
ค่ะ
ครับ
ในกรณีอียิปต์เนี่ยนะครับมีรัฐประหารเกิดขึ้น
ครับ
สหรัฐอเมริกาก็หลีกเลี่ยงที่จะกดดันโดยตรงเพราะว่าเขา
ค่ะ
ต้องการพึ่งพา
ครับ
อียิปต์ในเรื่องการปราบปรามกลุ่มไอซิสนะครับ
ฮะครับ
อืมค่ะ
แล้วไม่ใช่ไม่ใช่สหรัฐอเมริกาประเทศเดียวนะครับในกลุ่มประเทศตะวันตกก็ชัดเจนในปีนี้ที่การประชุมอย่างที่สวิตเซอร์แลนด์ที่ดาวอสนะครับ
ครับ ฮะ
เกือบทุกประเทศก็ยกย่องอียิปต์ว่าว่าเป็น ว่าเป็น แชมเปี้ยนนะครับ
ครับ
ของการรักษาความมั่นคงในตะวันออกกลางพูดง่ายว่าก็พยายามผลักดันให้อียิปต์เข้าไปปราบปรามไอซิสแทนตัวเอง
ครับ
เพื่อรักษาผลประโยชน์อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้ก็ คนไทยก็จริงๆก็ทำความเข้าใจเรื่องนี้ไปแล้วนะครับเราก็
ครับ
ค่ะ
รู้แต่ว่าความรู้สึกของคนไทยที่ เป็นมิตรแล้วก็พูดง่ายว่าเป็นเพื่อนก็จะไม่ค่อยจะพอใจมากนักนะครับว่าสหรัฐอเมริกามีเอาแต่ผลประโยชน์หรือเปล่านะครับแล้วก็คบกันในลักษณะที่ไม่ได้คำนึงถึงความรู้สึกหรือไม่หรือไม่แต่ว่าจริงๆความรู้สึกก็ไม่ได้
ครับ ฮะ ครับ ครับ
เป็นตัวแปรสำคัญในความคิดของอเมริกาเท่ากับผลประโยชน์นะครับ
ครับถ้าจะมองว่านะครับเหตุผลทางการเมืองในบ้านเรานั้นเป็นเงื่อนไขในการที่จะใช้อ้างความชอบธรรมแต่ว่าจริงๆแล้วเป้าหมายของสถานการณ์นั้นก็คือต้องการตรึง
อืมค่ะ
นะครับอาเซียนหรือว่าต้องการตรึงไทยซึ่งเป็นหัวขบวนของอาเซียนไว้ภายใต้ความสัมพันธ์แบบแสวงหาผลประโยชน์ร่วมของสหรัฐอเมริกากับอาเซียนถ้ามองแบบนี้พอจะอธิบายได้ชัดเจนนะครับอาจารย์ครับ
จริงๆในอาเซียนเองก็มีความหลากหลายทางการเมืองนะครับ
ครับ
ค่ะ
มีประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์หรือสังคมนิยมมีประเทศที่ ใช้ ระบอบอื่นๆนี่ไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยอีกนะครับ
ครับ
ก็จริงๆก็หลากหลายนะครับแต่ว่าใช่ครับในแง่หนึ่ง ถ้าประเทศในอาเซียนเป็นประชาธิปไตยในลักษณะที่สหรัฐอเมริกา
ครับ
ต้องการหรือพูดง่ายๆว่าในรูปแบบที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ ได้ผลประโยชน์สอดคล้องนะครับเขาก็พยายามที่จะผลักดันนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าไม่ใช่แต่ยังผลประโยชน์สอดคล้องกันอยู่เขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับอันนั้นเป็นมาตรฐานหรือว่าสองมาตรฐานของสหรัฐอเมริกานะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เขาก็ระมัดระวังครับแล้วก็ดู นะครับอย่างสม่ำเสมอนะครับว่าในขณะนี้สหรัฐอเมริกามีนโยบายปรับสมดุลใหม่ในภูมิภาคเอเชียนะครับก็คือว่าพยายามที่จะถ่วงดุลกับมหาอำนาจอื่นๆนะครับเพราะเขาคิดว่าเขาเป็นมหาอำนาจหลักในเอเชีย
ครับ ครับ
มีกองกำลังนะครับในญี่ปุ่นในเกาหลีใต้นะครับ
ครับ
และมีความใกล้ชิดกับฟิลิปปินส์นะครับมีความใกล้ชิดบางรูปแบบกับสิงคโปร์นะครับโดยเฉพาะทางการทหารและความมั่นคงนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพม่ากับเวียดนามเขาก็คิดว่าเขาก็ได้เปรียบมากขึ้นเรื่อยๆในอาเซียนนะครับเพราะฉะนั้นประเทศใดประเทศหนึ่งที่เขาคิดว่ามีปัญหานะครับเขาก็ต้องพยายามผลักดันให้กลับเข้ามาอยู่ในกรอบของเขาครับ
ครับ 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 ฮะ ครับอาจารย์ครับสุดท้ายครับในมุมมองของนักวิชาการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและก็ด้านความมั่นคงนะครับท่าทีของไทยนะครับที่แสดงต่อท่าทีของสหรัฐอเมริกาในขณะนี้ถือว่าสมเหตุสมผลไหมครับ
ค่ะ
จริงๆก็เป็นท่าทีทางการทูตนะครับ
ครับ
ที่ หลายประเทศทำนะครับ ก็คือ ท้วงติงนะครับ แล้วก็สื่อสารว่าเราต้องการอะไรนะครับแต่สหรัฐอเมริกาจะทำหรือไม่ก็เรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าการท่าทีเหล่านี้นะครับอาจจะต้องปฏิบัติจริงในอนาคตนะครับในการปรับเปลี่ยนอย่างที่เราได้คุยกันก็คือปรับเปลี่ยนวิธีการรูปแบบแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
ยกระดับนะครับแล้วก็ทำให้เห็นว่า ผลประโยชน์ที่ร่วมกันเนี่ยมีค่อนข้างมากทำให้สหรัฐอเมริกาสนใจ
ครับ
แล้วก็ปรับเปลี่ยนท่าทีมากกว่านะครับแต่ว่าท่าทีความรู้สึกที่เราส่งออกไปก็ก็เป็นท่าทีแบบที่คนไทยต้องการส่วนหนึ่งแล้วก็รู้สึกส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
แต่
ค่ะ
ในอนาคตเนี่ยนะครับก็คงจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับการ สัมพันธ์ความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกาอย่างจริงๆจังๆนะครับถ้าจะต้องการให้สหรัฐอเมริกาเปลี่ยน
ครับ
วิธีการนะครับแต่ว่าก็ไม่ง่ายนะครับ
ฮะครับ
โดยสรุปก็คือว่าเขาเป็นมหาอำนาจเราไม่ได้เป็นนะครับ
ครับฮะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็รักษาระยะไว้เพราะเราก็เข้าใจดีว่ามหาอำนาจเนี่ยเขาหาสมาคมด้วยเป็นประโยชน์
อเมริกา ครับ
แต่ในด้านหนึ่งก็น้ำหนักเยอะนะครับมีปัญหา
ค่ะ
ฮะ
เยอะแล้วก็ยากที่จะผลักดันอะไรแต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วครับ
ครับเอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากครับที่ทำให้เราเข้าใจเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกานะครับในประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็ในอนาคตได้ชัดเจนครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
รองศาสตราจารย์ดรปณิธานวัฒนายากรนะคะที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงค่ะ
เปิดข่าวเด่นเจาะประเด็นดัง